อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเช มิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเช มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สุราคันธายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิ อายังพันเต วิสุงวิสุงรักขันธายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉา
สังฆังสรณังคัจฉามิ
มิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสัง ธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนานิทิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุ มิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพิติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูตะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะปูเช มิ อิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ขอเชิญพระครับ
มีงานทอดกฐินนะคะ ซึ่งจะ กำหนดเป็นวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน 2567 นะคะ โดยที่ ในปีนี้ เป็นกฐินสามัคคีนะคะนำโดยอุบาสกอุบาสิกาวัดป่าสูงเนินค่ะ และได้มีผู้ที่ร่วมจองกฐินนะคะ กองละ 499 บาทหรือตามกำลังศรัทธานะคะ ขออนุญาตบอกบุญกับทุกๆท่านนะคะ และได้มีผู้ที่ มีเจตนาในการจองกฐินนะคะ ดังมีรายนามดังต่อไปนี้ค่ะ คุณพานิพักษ์สอนสูงเนิน 10 กองนะคะ คุณแม่ทองปานสอนสูงเนิน2 กอง คุณสุนทรีที่โพเมือง2 กองนะคะ คุณสุชาติบุญบุญทองบุญเต็ง2 กอง คุณพ่อจำลองคุณแม่จันสุธากร2 กองนะคะ และรายนามดังต่อไปนี้จะเป็น ผู้ที่จองกฐิน1กองนะคะดังมีรายนามดังต่อไปนี้ค่ะ คุณแม่จิรารัตน์แสงชัยคุณแม่ประพิษเหลี่ยมสูงเนินคุณแม่สันทัศน์อุทัยพันธ์คุณพงษ์พันธ์คุณปุณิกาคุณกุลจิราอุทัยพันธ์คุณแม่ราตรีเสือเงินคุณแม่ปรียาสุขเจริญคุณบุญร่วมธงแก้วนะคะ คุณไพโรจน์จันทร์พานิชรวีและครอบครัวคุณแม่โสภีศรีเมือง คุณประมวลครูสูงเนินคุณวิมานสีเทา คุณกนกพรบุญเต็งคุณแม่สำราญจันเรืองคุณแม่ละไมเมืองขุนทศคุณจิรพันธ์พลขุนทศ คุณละม่อมช่อสูงเนินคุณพรพันธ์ฉ่ำสูงเนินนะคะ คุณสมจิตสุขสวัสดิ์1กองคุณวรุสุขสวัสดิ์1กองนะคะคุณพานุวัฒน์
ก็ต้องขออนุโมทนากับพวกเราทุกท่านที่ได้มาร่วมกัน ในการทำบุญ ในวันพระวันนี้ และก็ต้องขออนุโมทนาขอบใจ กับเจ้าภาพ กฐินทุกๆกองได้ร่วมด้วยช่วยกัน คนละกองสองกองตามกำลังศรัทธาของตนเอง เพราะว่าปีนี้ กฐินของวัดป่านั้นยกให้อุบาสกอุบาสิกา ผู้รักษาอุโบสถศีลในปีนี้เป็นเจ้าภาพร่วมกัน และก็พวกเรา ได้ร่วมกันในเรื่องของการช่วยกัน ตามกำลังศรัทธาของพวกเราเพราะว่าเจ้าภาพหลัก ของพวกเราไม่มี เจ้าภาพหลักปีนี้ไม่อยู่ก็เลยให้ อุบาสกอุบาสิกา เป็นผู้นำ ให้แก่พวกเราถ้าพวกเราก็ช่วย ร่วมด้วยช่วยกันร่วมกันสร้างบารมีร่วมกับอุบาสกอุบาสิกา ผู้รักษาอุโบสถศีลในปีนี้ เพื่อสมทบในเรื่องของการต่อเติมศาลาสร้างศาลาให้มันเสร็จเพราะว่ายังขาดปัจจัยอยู่ ยังขาดปัจจัยอยู่จำนวนหนึ่งที่จะ สร้างให้มันแล้วเสร็จจึงจะได้ ใช้สอยให้มันสมกับศาลาปฏิบัติธรรมของอุบาสกอุบาสิกา ปีนี้เลยตั้งเป็นกองไว้ 499 หรือตามกำลังศรัทธาของพวกเรา หรือถ้าพวกเราอยากจะร่วมกันเป็นเจ้าภาพในครอบครัวในกลุ่ม จะเป็นนำหรือใครอื่นใครโคใครทีก็ตามกำลังของเราถ้าพวกเราอยากจะช่วย กำลังอยากจะสร้าง ก็ถือเป็นไตรเอกไตรโทไตรตรี อุบาสกอุบาสิกาของวัดเราก็ได้ทำไว้ให้พวกเรา เพราะฉะนั้นก็ขอบุญนี้ไว้ให้แก่พวกเราเพราะว่าเจ้าภาพไตรผู้ครอง ก็ยังไม่มีไตร เจ้าภาพไตรโทก็ยังไตรตรีก็ยังไม่มี แล้วก็ ไตรสี่ก็คือไตรของผู้ครองผู้ที่ต้องถือรักษาพระวินัยในเรื่องของกฐิน ต่อไปจนถึงปลายเดือน 10ก็ยังไม่มีในเจ้าภาพหลัก ส่วนไตรโทผู้ที่ทำการอุปโลก ทางไตรโทไตรตรีก็ ยังไม่มี พอปีนี้ไม่ได้กับพวกเราไม่ได้บอก เจ้าภาพหลักให้ไว้ ก็เลยให้พวกอุบาสกก็ให้อุบาสกอุบาสิกาพวกเราทุกท่านนั้นก็ร่วมกันถ้าใครอยากจะมีเจ้าภาพช่วยเบาภาระ อุบาสกอุบาสิกาอยากจะจองเป็นไตรเอก ในการถือเป็น ผ้าให้พระผู้ครองหรือจะให้ ผ้าให้พระผู้ อุปโลก ก็ตามกำลังของพวกเราตามกำลังเพราะปีนี้เป็นของอุบาสกอุบาสิกาที่ จะได้ร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างบารมีอยากให้ท่านเหล่านี้สร้างบารมีให้มาก เพราะว่า บุญกุศลนั้นจะเกิดขึ้นบารมีก็จะเกิดขึ้นเพราะว่าในเรื่องของทาน อุบาสกอุบาสิกาก็ได้ทำแล้วซึ่งทาน รักษาแล้วซึ่งศีลและอุโบสถศีลอุโบสถซึ่งมีอานิสงส์มากและก็เจริญภาวนา ก็ได้ทำแล้วเหลือทานที่จะเป็นเปี่ยม ใน หลักของกฐินนี้ก็เลยมอบให้อุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้นำหรือจะมอบหมายยังไงก็เป็นเรื่องของอุบาสกอุบาสิกาถึงไม่ขาวก็ขาวก็วัดป่า ทุกท่านนั่นแหละ ก็เลยฝากบุญไว้ให้แก่พวกเราด้วย ฝากบุญกฐินไว้ในวันที่3พฤศจิกายน วันที่3พฤศจิกายนเป็นอาทิตย์ที่3ของ กาลทานเป็นอาทิตย์ที่3ของกาลทาน ก็พวกเราก็ ร่วมด้วยช่วยกันเคารพตามกำลังศรัทธาของพวกเราให้เป็นของบุญให้แก่พวกเราทุกท่านไว้ ในวันนี้ก็เป็นวันศาสตร์ เป็นวันศาสตร์หยุดเป็นวันสาทลาว ก็เป็นสิ่งที่เราทำบุญที่น้ำแดง ในเรื่องของการที่จะได้ทำบุญที่ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับสังขารไป สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง ว่าพวก เราทุกท่านนั้นผู้เป็นผู้อยู่ ภายหลัง ผู้ที่ได้สร้างใหม่ผู้ที่สร้างเก่าก็ได้จากเราไป พวกเราเป็นผู้สร้างใหม่ ท่านเหล่าที่ทำบุญคำคุณประโยชน์ให้แก่พวกเราก็ได้ล่วงลับดับสังขารไปเช่นมารดาบิดาหรือ ญาติพี่น้องลูกหลานต่างๆก็ได้จากพวกเราไป ท่านเหล่านี้ไม่ได้มีอาชีพใดๆในสังสารภพ มีแต่สิ่งที่พวกเราท่านทั้งหลายนั้นจะทำบุญอุทิศให้แก่ท่านเหล่านี้ เพื่อให้ท่านเหล่านั้นได้ รับบุญกุศล ถ้าท่านมีทุกข์ ก็ท่านก็จะคลายจากความทุกข์ไปเบาบางลงทุกข์ก็จะเบาบางลง ถ้าท่านพวกท่านเหล่านั้นมีความสุข ความสุขนั้นก็ยิ่งทวีคูณให้แก่ท่านเหล่านั้นด้วยอานิสงส์ของลูกของหลาน ของญาติพี่น้องได้ทำบุญอุทิศให้แก่ท่านเหล่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ควรมองข้าม เพราะว่าท่านเหล่านั้นที่ได้จากพวกเราไปนั้นท่านมีคุณประโยชน์แก่พวกเรามากมาย ในการสร้างสิ่งที่ดีงามให้แก่พวกเราไว้มรดกที่ดีงามให้แก่พวกเราไว้มารยาทดีงามคุณงามความดีที่ดีงามได้สร้างลำดับให้แก่พวกเราไว้ เป็นสิ่งที่พวกเราจะเดินตามรอยท่านนั้นเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมท่านเหล่านี้ ควรทำบุญอุทิศให้แก่ท่าน ฉะนั้นก็ต้องขออนุโมทนากับทุกๆท่านที่ไม่มองข้ามในสิ่งนี้ แล้วก็ต้องขออนุโมทนาทุกท่านไว้ ในส่วนของเจ้าภาพ กฐินเจ้าภาพกฐิน ที่จะพากันร่วมด้วยช่วยกันคนละกองคนละกองสองกองสามกองก็ต้องขออนุโมทนากับญาติโยมที่จะมาร่วมกันก็ต้องขออนุโมทนาทุกท่านไว้อย่างนี้ก็ขอรับพรเป็นสาธุ ยะถาวาริวะหาปุราปริปูเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปปะกปะติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สันุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ที อายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัต โร ธัมมา วัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง รัตนะตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาทุกขโรคภย เวราโสกาสัตุสุปัตถวา อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโต ยสิทธิธนา
ตี3 ตี 3 แล้ว
ครับ